ข้อ เก้าจุดเจ็ด วัตถุอันหนึ่งเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ มี amplitude A เท่ากับ สิบห้า เซน ความถี่ F เท่ากับ สี่ เฮิรตซ์ นะครับ สิบห้า เซนก็คือ สิบห้า คูณ สิบกำลังลบสอง เมตร ความถี่ สี่ เฮิรตซ์ เราก็จะได้ความถี่เชิงมุมเท่ากับ สอง พายเรเดียน per sec นะครับ หาค่าความเร่งสูงสุด นะครับ ก็คือจาก A max เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง A และความเร็วสูงสุดจาก V max เท่ากับ โอเมก้า A นะครับ เราแทนค่าโอเมก้าด้วย แปด พาย แทน A ด้วย สิบห้า คูณ สิบกำลังลบสอง เราได้ A max เท่ากับ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมตร per sec square ได้ V max เท่ากับ สามจุดเจ็ดเจ็ด เมตร per sec นะครับ ถามหาความเร่งและความเร็ว ที่ coordinate เก้า เซนติเมตร ก็คือเราแทน x เท่ากับ เก้า เซนติเมตร หรือ เก้า คูณ สิบ ลบกำลังสอง แล้วก็ a เท่ากับ โอเมก้า x กำลังสอง นะครับ เราก็จะได้ a เท่ากับ แปด พายกำลังสอง คูณด้วย เก้า คูณ สิบกำลังลบสอง หรือ ห้าสิบหกจุดแปดห้า เมตร per sec square ส่วน v เนี่ย เราหาได้จากสมการนี้นะครับ อันนี้เราพิสูจน์ไปแล้วนะครับ v มีค่าเท่ากับโอเมก้ากำลังสองคูณโอเมโทษทีครับ v เท่ากับโอเมก้าคูณด้วย a กำลังสองลบ x กำลังสอง a คือ สิบห้า เซน x คือ เก้า เซนนะครับ เราได้ v ออกมามีค่าเท่ากับ สามจุดศูนย์สอง เมตร per sec นะครับ ข้อคอควายบอกว่าถ้าวัตถุเคลื่อนที่ ได้ สิบสอง เซนติเมตร ใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ ก็คือถามหา t เท่ากับเท่าไหร่ นะ จากสมการทั่วไป เรามี x เท่ากับ a นะครับ sin โอเมก้า t นะครับ เราแทน x เข้าไปนะครับ เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร นะครับ ถามหา เอ่อ amplitude ถามหาเวลานะครับ amplitude เรารู้ว่ามีค่าเท่ากับ สิบห้า เซน ดังนั้นเราได้ จาก โอเมก้าเราคือ แปด พาย นั้นเราเราได้ไซน์ แปด พาย t เท่ากับ สิบห้า ส่วน สิบสอง หรือ สี่ ส่วน ห้า เราได้ แปด พาย t เท่ากับ อาร์คไซน์ ห้า ส่วน สี่ นะครับ ขอโทษที อาร์คไซน์ สี่ส่วนห้า กดเครื่องคิดเลขเราได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด เรเดียน หรือ t มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามหกแปด วินาที นะครับ ข้อ เก้าจุดแปด นะครับ มวล สิบ กรัม เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ มวล สิบ กรัม ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโล มี แอมพลิจูด ยี่สิบสี่ เซน แอมพลิจูดก็คือ A เท่ากับ ยี่สิบสี่ เซน มีคาบ สี่ วินาที นะครับ เมื่อเวลา ที ศูนย์ ตำแหน่งอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ยี่สิบสี่ เซน เหมือนกัน ดังนั้น ตำแหน่งเริ่มต้นก็คือมีค่าเท่ากับ แอมพลิจูด นะ จากข้อมูลตรงนี้เราหาความถี่เชิงมุมได้เท่ากับ พายส่วนสอง นะครับ เมื่อเราแทนค่านะครับ ข้อมูลที่เรามีจากโจทย์เป็นในสมการทั่วไปของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวก ฟี เราจะได้ มุมตั้งต้น ฟีมีค่าเท่ากับ พายส่วนสอง เสร็จแล้วเราแทนค่า พายส่วนสอง กลับเข้าไปในสมการของ Simple Harmonic เราจะได้ x เท่ากับ a sin พายส่วนสอง t บวก พายส่วนสอง นะครับ เมื่อหาที่เวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เมตร นะครับ ข้อขอไข่ ถามหาขนาดและทิศของแรง เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปในเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที ก็จาก F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็ A ก็คือ d square x by dt square นั้นจากสมการของ x นะครับ เราจับสมการ x ไปดิฟสองครั้ง ดิฟครั้งที่หนึ่งเราได้ ศูนย์จุดสองสี่ พายส่วนสอง โคไซน์ พายส่วนสอง t บวก พายส่วนสอง ดิฟครั้งที่สองเราได้ลบ ศูนย์จุดสองสี่ พายส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณด้วยไซน์พายส่วนสอง t บวก พายส่วนสอง นะ อันนี้คือ a เราแทนค่ากลับเข้าไปในสมการของแรงนะครับ เมื่อมวลตามที่โจทย์กำหนดก็คือ สิบ กรัม นั้นเราได้ F มีค่าเท่ากับ ลบ สี่จุดหนึ่งแปด คูณ สิบ กำลังลบสาม นิวตัน นะครับ นี่ก็คือคำตอบสำหรับข้อขอไข่ ถามหาเวลาที่น้อยที่สุดที่วัตถุเคลื่อนที่จากตำแหน่งเริ่มต้นถึงตำแหน่ง x เท่ากับ ลบสิบสอง เซนติเมตร นะครับ การเคลื่อนที่นี้นะครับทบทวนจากโจทย์ก่อนนะ โจทย์บอกว่าวัตถุนะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง เริ่มต้นอยู่ที่บวกยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้ถามหาเวลาที่วัตถุจะไปอยู่ที่ตำแหน่งลบสิบสองจากตำแหน่งสมดุลนะครับ จากสมการเรารู้ว่า x นะครับ นี่คือสมการทั่วไปของการเคลื่อนที่อันนี้นะครับ เราก็แทนตำแหน่ง x กับลบสิบสองเข้าไป เราก็จะคำนวณหาเวลาออกมาได้นะครับ ก็คือแทนค่าเข้าไปตรงนี้ ลบสิบสอง ลบศูนย์จุดหนึ่งสองหาร ศูนย์จุดสองสี่ ได้ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ เราก็ได้ไซน์พายส่วนสอง t บวกพายส่วนสอง จากตรงนี้เราหาค่าพายออกมาเราได้ไซน์ลบหนึ่งส่วนสองก็คือมุมเจ็ดพายส่วนหกนะครับ นั้นจากตรงนี้เราแก้สมการเราได้ t มีค่าเท่ากับสี่ส่วนสามหรือ หนึ่งจุดสามสาม วินาทีนะครับเสร็จแล้ว โจทย์ถามหาต่อโจทย์ถามสักครู่นะครับ โจทย์ถามหานะครับ เวลาหาความเร็วนะครับ จากเงื่อนไขเดิม เรามีสมการตำแหน่ง x เราก็คำนวณหาสมการความเร็ว โดยการเอาสมการตำแหน่งไปดิฟหนึ่งครั้ง ได้สมการความเร็ว เราก็ได้สมการความเร็วออกมาเป็น ศูนย์จุดสองสี่ คูณด้วยพายส่วนสอง โคไซน์พายส่วนสอง t บวกพายส่วนสอง เสร็จแล้วเราก็แทนค่าเวลา t ที่เราหามาจากข้อคอควายนะ จากข้อคอควายเนี่ย t เท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม หรือ สี่ส่วนสาม นะครับ เข้าไปในสมการนี้ เราได้ความเร็วออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดสามสองหก เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อ เก้าจุดเก้า นะครับ มวล สอง กิโลกรัมแขวนที่ปลายสปริงไม่มีมวล ไม่คิดมวลนะครับ พบว่าสปริงยืดออก ยี่สิบ เซน ก็นะครับ หาค่าคงตัวสปริงก็จาก F เท่ากับ เค เอ็กซ์ เท่ากับ เอ็ม จี นั้นเราได้ K เท่ากับ เอ็ม จี ส่วน X นะครับ ตรงตัวเราได้ K เท่ากับ เก้าสิบแปด นิวตันต่อเมตร หาคาบก็จาก T เท่ากับ สอง พาย รูท m ส่วน k นะครับ m เราคือ สอง k เราคือ เก้าสิบแปด แทนค่าเข้าไปเราได้พาย t เรามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า วินาที ถ้าเปลี่ยนมวลนะครับ เป็น สี่ กิโลกรัมนะครับ เราก็จะได้คาบเวลามากขึ้นนะครับ มวลมากขึ้น คาบเวลาก็มากขึ้น โอเคนะครับ ข้อ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะ ไม่ใช่ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ วัตถุเล็กนะครับ เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic บนพื้นราบ มี แอมพลิจูด สิบ เซน นะ ที่ x เท่ากับ หก เซนติเมตร นะครับ ให้เป็น x หนึ่ง แล้วกันครับ มีความเร็ว เท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ต่อวินาที ให้หาคาบเวลา นะครับ จากข้อมูลที่โจทย์กำหนดเรามี แอมพลิจูด คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร x คือ หก เซน ความเร็วคือ ยี่สิบสี่ เซน นะครับ จากสมการทั่วไปของ Simple Harmonic เรามี x เท่ากับ a sin omega t นะเราแทนค่าข้อมูลที่โจทย์ให้เข้าไป x คือ หก a คือ สิบ นะครับ เราได้ sin omega t เท่ากับ หก ส่วน สิบ นะครับ ข้อมูลที่โจทย์ให้อีกอันคือความเร็วนะ ถ้าสมการ x คืออันนี้ สมการความเร็วคืออันนี้นะ เราแทนความเร็วเท่ากับ ยี่สิบสี่ a เท่ากับ สิบ เราได้โคไซน์โอเมก้า t เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ พาย จากข้อมูลสองอันนี้นะครับ เราใช้สมบัติของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์คือไซน์กำลังสองบวกโคไซน์กำลังสองเท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้ สิบ หกส่วนสิบกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ โอเมก้ายกกำลังสอง จากตรงนี้เราแก้สมการนะตามขั้นตอนนะครับ เพื่อหาโอเมก้า เราจะได้โอเมก้ามีค่าเท่ากับ เก้า โอเมก้ากำลังสองมีค่าเท่ากับ เก้า หรือโอเมก้ามีค่าเท่ากับ สาม นะ ถ้าโอเมก้ามีค่าเท่ากับ สาม เราก็จะได้ค่าเวลามีค่าเท่ากับ สองพายส่วนสาม นะครับ เป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อขอไข่นะครับ โจทย์ถามการกระจัดเมื่อความเร็ว นะเป็น สิบสอง เซนติเมตรต่อวินาที ก็จากสมการความเร็วคือ v เท่ากับ a โอเมก้า โคไซน์โอเมก้า t ดังนั้นเราแทน v เท่ากับ สิบสอง a เท่ากับ สิบ โอเมก้าเท่ากับ สาม เข้าไปนะครับ เราได้โคไซน์ สามที เท่ากับ สิบสอง ส่วน สามสิบ หรือ สอง ส่วนห้า นะครับ แก้สมการหาค่า t ออกมาเราได้ สามที เท่ากับ หกสิบหกจุดสี่สอง นะครับ หรือ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเก้า นะครับ แล้วเราก็จะได้ t ออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดหก เซนวินาทีนะครับ พอเราได้เวลาแล้ว เราเอาเวลาแทนค่าเข้าไปในสมการของตำแหน่งนะ x เท่ากับ a sin omega t แทน a เท่ากับ สิบ แทน โอเมก้าเท่ากับ สาม แทน t เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปดหก เราได้ตำแหน่งออกมาคือ เก้าจุดหนึ่งหก เซนติเมตรโจทย์บอกว่าถ้าเกิดเราวัตถุอันหนึ่งมาวางบนวัตถุอันแรกขณะที่กำลังออสซิเลตกลับจากตำแหน่งไกลสุดนะทำให้วัตถุหยุดชั่วขณะให้หาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะการที่มันหยุดก็หมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าแรงคืนตัวของสปริงเนี่ยเท่ากับแรงเสียดทาน แรงคืนตัวของสปริงณตำแหน่งสูงสุดก็คือโอเมก้า m โอเมก้ากำลังสอง a แรงเสียดทานก็คือมิว mg งั้นจากตรงนี้เราได้มิวมีค่าเท่ากับโอเมก้ากำลังสอง a ส่วน g นะครับ แทนค่าเข้าไปเราได้คำตอบสำหรับสมการนี้